สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมวันนี้อยู่กับโอเวอร์บูทครับผม
สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนด้วยนะฮะวันนี้มาเจอกับผมในเม้าท์มอยหน้ายิมนะครับ
อ่าวันนี้เราจะเป็นการ
<chuckles>
battle แบบสุดพิเศษนะฮะ battle ในการเขาเรียกว่าอะไรดี
ครับ
unbox battle ได้ไหม unbox battle นะฮะ
ก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ
เออ
อืม
ผมผมแพ้ให้คุณมากี่รอบแล้วนะในรายการอื่นท้าไฝว้ ผมแพ้สอง
ผมไม่ได้นับ
เฮ้ยผมไม่เคยชนะคุณเลยนี่หว่า เออ
โอ้โฮจะชนะอันนี้เหรอ
เออ วันนี้ผมจะต้องชนะให้ได้ด้วยการ unbox battle
ไอ้ยะ
นะครับ อ่ะ เรามาดูกติกากันเลยดีกว่า unbox battle คืออะไร
ครับ
เดี๋ยวเราจะเปิดบล็อก อี วี Hero นะครับ เดี๋ยวจะสลับกันเปิด แล้ว
ครับ
เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กี่คะแนนนะครับ ใครจะชนะไปนะครับ โดยเราจะนับคะแนนอย่างนี้นะครับ การ์ดที่เป็น rare นะครับ สัญลักษณ์ R เราจะนับหนึ่งคะแนนนะครับ ถ้าหากว่าเป็น Double R พวกการ์ด V หรือว่า Triple R ที่เป็น V Max นะครับ อันนั้นจะนับสองคะแนนนะครับ
อืม
ถ้าหากว่าเป็นการ์ด เอส อาร์ สามคะแนน การ์ดเอ่อ เอส อาร์ การ์ดรุ้งนะครับ สี่คะแนน แล้วก็การ์ด ยู อาร์ หรือว่าการ์ดทองจะนับ ห้าคะแนน แล้วก็มีเงื่อนไขพิเศษ ถ้าหากว่าเปิดมาเป็น อี บุย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็ตามจะบวกหนึ่งคะแนนครับ เออ แล้ววันนี้ผมจะมีกฎพิเศษอีกนิดนึง เนื่องจากว่าอ่ะบูธแกะได้เลยฮะ อ่ะ
<chuckles>
ก่อนที่จะเริ่มนะครับเนื่องจากว่าในบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมี rate การออกการ์ด rare เนี่ยใกล้ๆกันเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรากลัวมากเลยว่ามันจะออกมาเสมอวันนี้จะต้องมีคนชนะ เพราะฉะนั้นกฎพิเศษวันนี้ก่อนจะเริ่มเราจะให้ใช้ดวงของตัวเองในการหยิบเอาห้าซองออกไปก่อนห้าซองนั้นจะไม่นับคะแนนครับ แล้วเดี๋ยวเรามา
อ้าวแล้ว
เรามานับกันแค่ยี่สิบห้าซอง
โอ้โฮห้าซองเลยเหรอเอาออกก่อนเลยเหรอ
ห้าซองนะขอให้จับออกไปได้เป็นการ์ดที่มันไม่มีคะแนนสูงก็แล้วกันนะ โอกาสชนะของเราก็จะเพิ่มขึ้นอ่ะ
กี่ซองแล้วอ่ะโอเคห้าซองเรียบร้อยครับ
ไม่ได้ battle กับบูธนี่มานานมาก ในที่สุดวันนี้เป็นการ battle แบบใหม่ครับ Unbox Battle ยี่สิบห้าซองมา
ผมขอเริ่มก่อนครับ
อ่าเชิญเลยครับ
โจมตีก่อนได้เปรียบครับ
โจมตีก่อนเทียบ แกะมาเลย
<chuckles> อ่ะ
นะ
มาครับดูดวงผมซะก่อนอ่ะมิโรคาลอสพิกาชูครับ
มิโลคาลอ ปิกาจูนี่ C ครับ common
โดเบิลครับ
โดเบิล C
มัคคาโก้ครับโอ้โห
เอ้ย
<laughs>
ผมเห็นแล้วข้างหลังแหม
ผมบอกแล้วว่าผมนี่ของจริง
สงสัยจะ สงสัยจะเปิดด้วยการมีคะแนน
อ้าวดูครับดู
มาเลย มาเลยโอ้โหเฮ้ย
ธาตุน้ำครับ <chuckles>
ซองแรกคุณจะเอาเลยเหรอเนี่ย
มา
เออ
มาครับออก
เนี่ย
ไม่
โอ้โหเอ้ยไม่ใช่เกเซีย
ใช่เอาไม่ใช่ครับ โอ
เกเซีย
้ นี่อันนี้เท่าไหร่ครับกี่แต้มครับ
สามคะแนนฮะ โอ้โห คุณ คุณซองเดียวสามคะแนนเลยเหรอครับ ลูมาโครรอนดา ชิซึคุโมะมาดูหลังนี่ครับ ทีจีบิวไม่หัว
เท่าไหร่เป็นไง
ดูชีเฮ้ยศูนย์แล้วมั้งผมว่าไม่ได้คะแนน
คุชิครับ ไม่ได้แล้วครับ <chuckles> ลูมาโคครับ
เนี่ย เออมันต้องอย่างนี้อ่ะอยู่ที่อยู่ที่สามคะแนนเท่าเดิมนะครับมา
อืม
เชิญเลยฮะ ศูนย์คะแนน ผมยังคงอยู่ที่หนึ่งคะแนนครับ ยอดเยี่ยมไปเลย
อืม คูชีส คูชีส
ผมว่าน่าจะได้อีกแล้วอ่ะ นี่มันจะคะแนนนะ
ได้ฟอยล์ครับ <chuckles> เอนเต้ครับ
เอนเต้เหรอ โอเค เอนเต้ได้หนึ่งคะแนน
เอออะ
ข้างหลังเบโลบาครับ
อื้อฮือ
มา ข้างหลังเบโลบา
อ้าว
ข้างหลังเบโลบาจะเป็นโอ้โห เออ
อะไรอะ มัน ส มันจะเสมอไวเกินไปแล้ว
สี่ต่อสี่ให้มันรู้ซะบ้าง นี่คุณจะนำผมตลอดไม่ได้นะ
เบโรบ้าครับคิเมงกะครับ
เบโลบา มิ กะ
มัน มันการ์ดเดิมวะ
การเดิมเหมือนเป๊ะเลยเนี่ย
ไม่ออกครับ โอ้โฮ ก็รู้ว่าครับ เนียส
อี เอส ซัง มิสึโกโร่
เฮ้ย
ข้างหลังมิสึโกโร่เป็น <laughs> ฟลาเจส
เป็น
ฟลาเจสฟอย
<laughs>
เฮ้ย ผมก็ได้หนึ่งคะแนนไง ผมก็เป็นห้าต่อสี่
โอ้โฮ
ผมนำคุณอยู่นะ
มันก็แค่หนึ่ง ครับ
เฮ้ย
คนจริงต้องสีดำครับ การ์ดขอบดำ
เรานำแล้วนี่แหมโซลัวเนี่ย
โซลัวครับโซตอมครับ
มันไม่เหมือน
ได้ฟอยล์ครับ ไรชู
หนึ่งคะแนนเท่ากับผม
อืม หนึ่ง คะแนนครับ
โดเบิลผมเปิดอย่างรวดเร็วมาลิลิข้างหลังมาลิลิจะไปฟึบโอเคศูนย์กระชูและหลังคูชีสเป็นเอนเต้เหมือนกัน
อา ซองนี้โหดมากครับ
พี่สาวกลิ่นอโรมา
พี่สาวกลิ่นอโรมาครับ แมนไทครับ
มาทาย
ยันชำครับชิบีบีครับ
จีบี
ไม่ออกครับฮารุไมครับ
เออสาวจัว
โอ้ระเบิดอีกอะ
ยังคงอยู่ ยังคงอยู่ที่ห้าคะแนนเอาไว้ผมไปหกแล้วนะเนี่ยกีโมเบโลบาชิเมงกะหลังใบหลังแมคคาโก้ครับชัวมาโอ้โห ก็มาครับ
อะไรอะ
เกเซีย เกเซีย
อะไรอะ
วีแม็ก อือหือนำแล้วเอ่อผมหกคะแนนบูทห้าคะแนนใช่ไหมผมได้มาอีกสามคะแนนผมเป็นเก้าคะแนนต่อห้าคะแนนครับ
ซึนาบาครับ อุ๊ย
เอ้ยน่าจะน่าจะแลนเฮ้ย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 
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยดับเบิล
ออก โอ้โฮ เดี๋ยวมาคู่กันเลยนี่หว่าเฮ้ย
เกเซียแบบเอส อาร์
<chuckles>
โอ้โห ผมเองก็ต้องมี เอส อาร์ เหมือนกันแหละ มาเปิดดูครับ
เฮ้ย
ชิโรเดซึงะฮินบา
อา
เอ้ย บูธผมมีอีบุย
เฮ้ย อีบุยอะไร
อีบุยนี่ไงหนึ่งคะแนน
<chuckles>
หนึ่งคะแนน
โอ้โฮนับด้วยเหรอ
นับคือทุกใบที่เป็นบุยนับบิบิลี่ดามะอ้าวแต่อันอื่นไม่มี
อะไรอะ
เอาผมได้หนึ่งคะแนนฮะ เออ
ดอกไม้ครับ เฮ้ย อุ๊ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วว่ะโอ้โห
อีกแล้วเหรอวะ
บูธได้รัวจังวะ
ธาตุน้ำอีกแล้วครับ <chuckles> โอ้
คุณเป็นอะไรกับน้ำครับเนี่ยชาเวิร์ส
<chuckles>
อีกสามคะแนน
โอ้ นี่มันเกงน้ำครับเนี่ย <chuckles>
แกงน้ำจริงเหรอสามตัวเลย
โอ้โฮ
เออ
เฮ้ย
ดึงดึงออกอ้าวนุมัก
โอ้ อา <chuckles> ใช่ พลิกเกมได้เสมอครับ กิโมครับ
กีโม
เอาล่ะ
ชิบิชิราสึ
ชิบิชิรัตสึ คิเมงกะ
ฮิมัง
อีวุยนั่นไงมาแล้ว <chuckles>
เอ้า สิบสี่แล้วว่ะโอ้โห
นี่ ดูท่าครับ วุยเซิร์ชครับ หาอีวุยอีกตัวหนึ่งเหรอครับ
รีเซิร์ช หาหา
ไม่ออกครับ <chuckles>
หาโปเกมอนวีเอ้ยใช่ว่ะบูทใช่ว่ะใช่ว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย อะไร ใช่เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาน่า
เฮ้ย เฮ้ย
ออกอะไร
เอส อาร์
โอ้โฮ
Hyper Rare โอ้โหแล้วเป็นเกเซีย
เฮ้ย Hyper Rare เหรอ?
Hyper Rare
โอ้โฮ
Hyper Rare ก็คือ ก็คือสี่คะแนน อ่า Hyper Rare คือสี่คะแนน แล้วก็บวกกับเป็นบุยก็คือเป็นห้าคะแนน
บวกบุยเปล่าครับ? เป็นห้า
น้ำกันหมดเลยนะ ผมก็น้ำเนี่ย
เขาหยิบอะไรมาให้เนี่ย <chuckles>
เออหยิบมาได้แต่น้ำว่ะ มาลิลลี่อ่าหลัง อี เอส ซังครับชัวอ่ะได้โอลองเกะครับ
Rumiru ครับ
รูมิรุ
ปล่อยครับออก
เฮ้ยฟอยอ่ะวาตาชินากะหนึ่งคะแนน
โอตาชินากะครับ
มักแม็กหลังซือบาบาครับจะเป็นตัวอะไร
เหรอครับตรงนั้นไม่มีเหรอครับ?
มาคุวะโอเคผ่านเลยฮะอุ้ย
ไคลอสครับ
เปิดมาเหมือนกันเลยไคลอสอ่ามิโร่
ซูโร่ครับ โซรัวครับ
โซรัว
อี เอส ซัน ครับ ดำครับ
อุ้ยมาว่ะ
เอาล่ะครับ ออก
ไม่ออกแล้ว
พลังจิตครับ เอฟี่
โอ
วี ครั้บ
เอฟี่อีกสามคะแนน
อืม
อือหือ
เอาล่ะ ผมมีฝูงบุยเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว
เอ่อ <laughs> มีโลกการรอด ทำไมเขาไม่คิดจะให้คะแนนผมนิดหน่อยเลยเหรอเนี่ย
บิดิดามะ
เอโรเมโต อีวุยเอ้าหนึ่งคะแนน
อีวุยอ้าวมาอีกแล้ว
โอ้โหทิ้งห่างเลย
ผมบอกเลยมันจะมีอีกสองตัว มา ไปอีกหนึ่งครับ
แปดคะแนนแล้วสิบแปดต่อสิบหกแล้ว
มารุริครับ ไม่ออกครับ ออกการูล่าครับ
หลังมาลินครับจะตีคืนได้ไหมอีกสองคะแนนเช่าแวบเอ้ยพูด
เฮ้ย อะไร
triple R เป็น วี แม็ก ผมได้อีกสามคะแนน
โอ้โฮ ชินบาสดำครับ
บาส เฮ้ย
ไม่ดำครับ
ไม่ดำและเป็นฟอยเฉยๆ
ฟอยล์ครับ <chuckles> ดาคูลาครับ
ครับ และกุลาสโอเค
อา อ่า บวกอีก หนึ่ง ครับ มิซึโกโร่
โอ้
คราเบเบ้
ลาเบเบ้
อุรุมายุ
ไม่ได้หรอก
อา นาคุวะครับ
ฮิเมงกะอีบุยอ้าวเฮ้ยผมเป็นยี่สิบคะแนนละบูท
นานิ <chuckles>
อีบุยอีกใบหนึ่งอ้าวแล้วข้างหลังเป็นมาชาโดเป็นเป็นแรครับใช่ก็ได้อีกหนึ่งคะแนน
ฟอยล์เหรอ? โอ้โฮ เป็น rare อีก
ผมเป็น
ได้ไป สอง เลยเหรอ?
ยี่สิบเอ็ดคะแนนเออได้มาสองโอ้สุดยอดมาก
ยังจำครับ
ทำ
โนเบิลครับ
โนเบิลอุ้ยมาว่ะ
อุ๊ย เอาล่ะครับ
เอาอะไรวะเนี่ย
พลังจิตครับ
โอ้โห
<chuckles> เอฟี่อีกแล้วเหรอ
ตอนนี้ สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ดอยู่นะอ้าวลิมเฟียสามคะแนน
นิมเฟียครับ อา บวกเท่าไรครับ?
สามคะแนนมันเป็น double R ใช่ไหมสามคะแนนก็เป็นสิบเก้าไปยี่สิบสองนำผมหนึ่งคะแนนยันช้ำหลังคูชีสครับของผมเป็นฟัวเอ่อนูโอเคเชิญนำไปเลยฮะ
<laughs> ชีบีบี ไม่ออกครับไคลอสครับ
โอ้ไม่ออกยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดอ่ะผมผมไม่มีโอกาสไล่ทันอ่ะถ้าแบบเนี้ยมา
เฮ้ย
มิสึโกโร่โซรัวด้านหลัง
อา
อี เอส ซังครับด้านหลัง อี เอส ซังเป็นชุบเฮ้ยลิเฟียอ้าวสามคะแนน
โอ้
สี่ลิเฟีย double R ครับใช่
ไปอีกแล้ว เหรอ <laughs>
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองอ้าวอยู่ๆก็นำฮะ
โอ้ ทีมบอลครับ ซึนาบาครับ บอกเลยสีชมพูนี้ สีม่วง ๆ ต้องออกการ์ดดีแน่นอน พิกาชูครับ
อืมปิกาจู
ใช่ครับ เขามาครับ
และเฉยๆ
ฟอยล์มาครับ <laughs>
เออเป็นฟาเจส
โอเคครับ โอเคครับ บวกอีก หนึ่ง ครับ
ปึ๊บเอ่อฟาเอเต้ครับไม่มีคะแนนเลยครับแหม
<chuckles>
เรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย แค่ หนึ่ง เองน่า
ตอนนี้
เอาล่ะ
ยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่นะห่างกันแค่หนึ่ง
ชิโรดิสนะครับ
ใช่
มาริวครับ
ไม่น่ามีคะแนนมั้งเนี่ย ไม่น่า
โถ่เอ๊ย อาโคโมริครับ
เอาเปลี่ยน โอ้โหยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสามนะ
เฮ้ย
ผมจะทิ้งห่างแล้วนะ เป็นชึบเกเซียวีได้อีกสามคะแนนผมยี่สิบเจ็ดแล้วนะพูดยี่สิบเจ็ดแล้วนะเอก
เหรียญตาครับ
เหรียญตาเอเลมันทอ
บิลลี่จามะ คุชิ
ชีต
มากแม่ไม่ออกครับ
แม็ก เอาแล้วเอาแล้วผมผมว่าผมไปยาวๆมา
บ้าจริง บ้าจริง อ้อ
มาไวๆเลยมาไวๆเลย
<chuckles> โอกาสออกมันแบบ โอ้โฮ
นี่ หลังโดเบิลจะเป็นอะไรหลังโดเบิลเป็นโอ้โหไม่ได้คะแนนครับค้างอยู่ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบสาม
โอเคครับไม่ดีดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว อยู่ตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเองครับ อัปพลังครับดูดซับพลังทุกคนมา
หลังอเมริกา
แล้วออกใบนี้ ออกใบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
สีทองสีทอง้
โอ
สีทอง
พลังดูดซับของฮิมันกะช่วยเอาไว้
เฮ้ย
Oh my
ห้าคะแนนนั่นแหละโอ้โหโอ้โห
god โอ้ โอ้โฮ
อะไรวะเนี่ยเครื่องดื่มเอ็กโอนจี
อ้อ พระเอกของงานนี้ <chuckles> พระเอกของงานนี้
ห้าคะแนนครับ
และแล้วเขาก็มาครับ
โอ้ my god แซงเลยนะ
เท่าไรครับ เท่าไรครับบวกเท่าไรครับ?
ยี่สิบแปดต่อยี่สิบเจ็ดครับใบเดียวแซงเลยโอ้อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะผม โหดจริง
แล้ว
ๆ ครับ
แล้วโอ้โหแซงไปแล้วผมอุตส่าห์ใจชื้นมาตั้งหลาย turn หลังคุรุมายุเนี่ยชึบโอ้โหเป็นลักกุลาได้หนึ่งคะแนนครับได้หนึ่งคะแนนตีเสมอตีเสมอยี่สิบแปดเท่ากัน
เอาล่ะ ๆ อา
ไม่ได้อะไรเลยครับซองนี้เรียบร้อยศูนย์คะแนนไป
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไม่ใช่ครับ
ฟอยล์ครับ Machado ครับ
มาชาโดเท่ากับบูธเป็นยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
ยี่สิบเก้าผมยี่สิบแปด
ผ่าแล้ว
ทำไมคะแนนมันยังสูสีโคตรๆอยู่อย่างนี้วะเนี่ย
<chuckles>
เหลือกันอีกคนละสองซองอ่ะบูธเหลือซองเดียวผมเหลือสองซองนะ
ครับเปิดมาเลยครับ
เฮ้ย
อย่าเพิ่งนำผมนะ
ผมผมเหลือ ผมเหลือสองซองคุณนำผมแค่หนึ่งคะแนนผมว่าผมชนะนะ
เฮ้ย จะเปิดได้อะไร
เออ ชิโร่เดซึนะบิบิรี่ดามะอุ้ยอีบุยนี่ไงอีบุยอ้าวผมได้บุยสามตัว ยี่สิบเก้าเท่ากันแล้วยี่สิบเก้าเท่ากันแล้วอ้าวหลังมาลิลิหลังมาลิลิจะเป็นไลชูไลชูอาครับอ้าวผมสามสิบผมสามสิบคะแนนนำแล้วหนึ่งคะแนนเอาสินำแล้วหนึ่งคะแนน
ทำไมทำอย่างงี้ <chuckles> โอ้โฮ อา
ซองสุดท้ายของบูธกับซองสุดท้ายของผมนะผมนำอยู่หนึ่งคะแนนนะครับคงจะไม่มีพลิกเกมมั้งคงไม่มีพลิกเกมมั้ง
ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับ
แต่ผมก็ แหมนำอยู่แค่คะแนนเดียวเอง
เอาล่ะครับ
ชีวิรูดอนหินบาสโรตอมหลังโดเบิลจะเป็นอะไรฮะ
เอาล่ะ ใช้ท่าสเกตวาดรูปอีวุยข้างหลังหน่อย
ตอน เฮ้ยมันจะวาดกันอย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยไม่ออกเออสุดยอดเฮ้ย
ไม่ได้ <chuckles> โอ้ ไม่นะ
อ้าวผมชนะแล้วสิผมชนะแล้วสิใช่ป่ะเพราะว่าบูธยี่สิบเก้าแล้วแล้วนี่ไง
โอ้โฮ เปิดเลย
เปิดเลยอ่ะผมเปิดขึ้นมาเลยใบสุดท้ายอ่ะไม่ได้อะไรเลยครับ
อาอะไรครับ
<laughs> ไม่ได้
อ้าว
แต่แต่ผมชนะไปแล้วผมสามสิบคะแนนครับโอ้โห
โถโถ ๆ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 
ชัยชนะครั้งแรก
อะไรอะ
ชัยชนะครั้งแรก
เฮ้ยผมว่า ผมว่าผมเลือก เลือกมาแล้ว ห้า ใบอะ เนี่ย ยังไงมัน หนึ่งในนี้มันน่าจะต้องมี วีแม็กซ์ บ้างอะ
ผม
นี่ไม่มีเลยนะ
ผมว่าคะแนนผมว่าคะแนนน่ะอยู่ในนั้นแหละบูธ ผม
โอ้อุตส่าห์ได้พระเอกมา
ผม
เครื่องดื่มอะ
โอเคเรามาดูอ่าผมชนะไปด้วยคะแนนสามสิบต่อยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวเรามาดูในห้าซองนี้ครับว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่ามีคะแนนครบทั้งหมดเนี่ย ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับอ่าอันนี้คือห้าซองที่เลือกออกเองนะอ่าผมขอเปิดก่อนเลยแล้วกันครับห้าซองที่เลือกออกเอง
ครับ ได้เลย
ดูใบนี้เลยแล้วกันครับเปิดมาเฮ้ยเป็นเกเซียวีผมเอาตัวคะแนนสูงออกนะเนี่ยบูธ
อุ๊ย
เกเซียวีตัวนี้สี่คะแนนครับตัวนี้สี่คะแนน
โอ้โฮ น่าเสียดายจังเลยนะครับดีแล้วครับ <chuckles>
เออ อะไรวะเนี่ยนี่ผมเอาอันนี้ออกแล้วเนี่ย
คูชีส
เฮ้ย
<laughs>
ผมว่าบูธนี่
ออก
คะแนนโคตรเยอะนะอันนี้เนี่ย
โอ้โฮ
อ้าวสามคะแนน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  ดูสิ
นูบาโค ฮิมบาสอีวุย
บาส อีบุยหนึ่งคะแนนนะ
อีนับไหม เอาเผื่อนับไปก่อน
นับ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 เท่ากับบูธมีสี่คะแนนข้างหลัง
อีฟอยล์ครับ
อ้าวมีฟอย
สองครับ
เออสองที่เอาออกไปบูธได้ห้าคะแนนนะครับสองที่เอาออกมาผมได้สี่คะแนน
โอ้โฮ อีวุยนี่เกิน
แมนทายยันชัมชิบิบิวอ้าวมีเอฟี่อีกสามคะแนน
เฮ้ย
สามคะแนนผมเป็นเจ็ดคะแนนแล้วครับบูธ
มาริวครับอีเอสซัน
มาเร็ว
ครับ
สั่ง
เรียกเพื่อนครับ เรียกเพื่อน เรียกเพื่อน ไม่ออกครับ
เรียก
เพื่อนไม่ออก
เรียบร้อยโหโชว์หลังโซลัวเป็นฟาเอเต้เรียบร้อยเท่ากับว่าด้านหลังผมมีเจ็ดคะแนนเออ
เหรียญตาครับ คุรุมายุครับ
เท่ากับว่า ไม่น่าออกแล้วแหละ
นี่ครับ คุณอาบาครับ สั่นสะเทือนครับ วงการนี้ต้องสั่นสะเทือนเพราะการ์ดใบนี้ครับ
เฮ้ยจริงว่ะมา
นิมเฟีย วีแม็กซ์ ครับ
อ้าวนิวเฟวีแม็กได้สามคะแนน
<chuckles>
เท่ากับว่าเราเสมอกัน
สรุปเป็นไงครับเท่ากัน ใช่ครับ
เสมอกันเท่ากับว่า rate rate ที่ออกมาเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วเราต้องเสมอกันเนาะ
ใช่
แต่ด้วยดวงที่บูธเอาออกไปด้วยตัวเอง
แล้วของผมนี่อะไรเนี่ยครับ สองใบที่เอาออกเนี่ย
จริงๆของสองใบที่ผมเอาออกเนี่ยมัน มันก็ดุดันอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เออ
จริง ๆ อะคะแนนบวกมันคืออีบุยล้วน ๆ เลยเนี่ย
ใช่ใช่ตัวที่จะตัดสินคืออีบุยเลยนะฮะ
อยู่ก็บวก
บุยของกุ๊กของบล็อกเนี่ยมันสวยมากเลยฮะนี่ฮะ
อืม สวยจริงครับ
ขอโชว์หน่อย
โอ้โฮ
อ่าอันนี้เป็นเอส
คือแบบเอาจริงนะแค่แค่
อาร์
Nymphia ผมก็ชอบแล้วเนี่ย
ใช่ เกเซียของผมนี่ตัวนี้ฮะขอโชว์ขอโชว์ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบูธด้วยนะครับที่เข้ามาสนุกกับการ
ครับ
Unbox Battle เนอะปกติคราวก่อนๆผมเปิด
ครับ
Unbox เนี่ยก็ เหงาๆนิดนึงนะวันนี้มาเปิดกับบูธก็สนุกดี
ไม่เป็นไรชวนได้ตลอดครับ บอกเลยรอบหน้า Rematch ผมได้ครับ ผมพร้อมตลอด
ว้าวรอบหน้า rematch คือคือคราวนี้คุณแพ้คุณเลยอยาก rematch ไงคราวที่ผ่านมาที่คุณชนะผมนี่ไม่เคยอยาก rematch โอเค คราวหน้าเดี๋ยวเรามา rematch กันเนอะบูธ
ครับได
นะครับคราวนี้
้
ขอชนะขอเก็บชัยชนะเอาไว้ก่อนนะครับ เอาละวันนี้ก็อยากจะให้บูธทักทายกับเพื่อนๆในช่องโปเกมอนไทยแลนด์ Official กันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจากไปครับ กับรายการเมาท์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมออนไลน์ครับ
โอเคครับ สำหรับใครครับที่กำลังหาซื้อกล่องการ์ดชุดเซตนี้นะครับ อีวุยฮีโร่ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้การ์ดที่ต้องการนะครับ ขอให้เฮงๆนะครับ ขอให้โชคดีครับ
อ่าเอาดวงจากพวกเราไปนี่แหละนะครับ
<chuckles>
ขอให้สนุกกับการเปิดการ์ดชุด อี วี Hero ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับบูธก็จะต้องจากไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับ แขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ นี่มีการโชว์เครื่องดื่มเชคดวนจีสีทองด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ วันนี้จากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ